สวัสดีครับ วันนี้จะสอนทำเคาน์เตอร์2 digit 3 สวิตช์นะครับ ก็คือจะมีสวิตช์3ตัวครับผม สวิตช์1เคลียร์เป็น00ครับผม สวิตช์2 up สวิตช์3 down ซึ่งเราก็เคยได้ ลองทำมาแล้วนะครับ แต่คราวนี้เราจะเพิ่ม clear memory เข้ามาครับผม สวิตช์เคลียร์ ก็สวิตช์ก็จะ เคลียร์นี่จะต่ออยู่กับ พอร์ต 1.0 นะครับ up 1.1 down 1.2 ส่วนตัวเลข 7 segment P0 แล้วก็จะขับหลักหน่วยเหมือนเดิมครับ ส่วน P2 ก็ขับหลัก10เพื่อนๆก็ลองจินตนาการโปรแกรมในหัว ไปก่อนเบื้องต้นครับว่าควรทำอย่างไรบ้าง ก็ได้เรียนมาส่วนหนึ่งแล้วครับผมคราวที่แล้วเราทำแค่ up down ครับผม นี่ก็จะมีเคลียร์เข้ามาครับ เราจะใช้ ไฟล์จาก EP 9007 Series นะครับ ลองไปดูคลิปก่อนหน้าครับผม จากตรงนี้นะครับ เนื่องจากสวิตช์ในโปรแกรมเก่าเนี่ยมีแค่ 2 ตัวครับ เราจะ add เพิ่มเข้าไป 1 ตัวโดยเป็นสวิตช์3ครับ จะเป็นสวิตช์ down ครับผม ผมก็ add เข้าไปนะครับ สวิตช์1นี่คือเคลียร์00นะครับ สวิตช์2นี่ up ครับผม สวิตช์3 down เราจะเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ โดยเลื่อนลงมาเป็นเคลียร์ up down ครับผม โปรแกรม Clear Memory เราก็จะเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้น เมื่ออ่านค่ามาแสดงก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาแก้ตรงสวิตช์ครับผม จากสวิตช์1นี้กดแล้วจะต้องเป็นเคลียร์ตัวเลขเป็น00นะครับ ส่วนสวิตช์2นี้จะต้องเปลี่ยนเป็น up ครับผม และเราก็จะเพิ่มสวิตช์3เข้าไปครับ สวิตช์3 down ครับผม ครับผมก็จะแก้โปรแกรมให้เป็นแบบนี้นะครับ JNB สวิตช์1ให้ไปที่ J1A JNB สวิตช์2ให้ไปที่ J2A JNB สวิตช์3ให้ไปที่ J3A ครับผม จากนั้นผมก็จะมาแก้ตรงนี้ครับ นะครับ จากโปรแกรมนะครับ เมื่อกดสวิตช์ JNB สวิตช์1ก็จะกระโดดมานี่ จากนั้นก็รอปล่อยสวิตช์ครับผม ถ้าปล่อยสวิตช์ก็จะไปที่ J clear 00อันนี้นะครับ เกิด JNB สวิตช์2ก็ให้มาที่ J2A นะครับ ก็จะรอปล่อยสวิตช์แล้วไปที่ J up ครับผม เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นมา ส่วน JNB สวิตช์3ก็ให้ไปที่ J3A ครับ แล้วก็รอปล่อยสวิตช์3ก็จะวนอยู่นี่ ถ้าปล่อยแล้วก็จะไปที่ J down ครับผม เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นมาครับผม นะครับ ผมก็ได้สร้าง J clear 00 ขึ้นมานะครับผม นะครับ ผมก็ได้สร้าง J clear 00 ขึ้นมานะครับผม ก็คือเมื่อมีการปล่อยสวิตช์ S1 นะครับ ก็จะกระโดดมา J clear 00 ดังนั้น J clear 00 นี่คือทำให้ เป็น 00 ทั้ง 2 หลักครับผม งั้นผมก็จะใส่โปรแกรมเข้าไปก็คือ เขียนให้ address Address ที่ 01 ครับที่เก็บหลักหน่วยกับเก็บหลักสิบเราก็จะใส่ 00 เข้าไปครับ จากนั้นก็สั่งเขียน จากนั้นก็รอผมให้รอ 1 วินาที แล้วก็กระโดดไปที่ start 1ครับผม ก็จะกระโดดไป มาที่ตรงนี้ start 1แล้วอ่านขึ้นมาใหม่ จากนั้นแสดงผลแล้วมารอกดสวิตช์ใหม่ครับผมJ clear ก็เรียบร้อยครับผม ส่วน J up J up เราจะมาใส่ตรงนี้ครับ J up กับ J down นะครับ ครับเมื่อทำการปล่อยสวิตช์2นะครับ ก็จะมาที่ J up เพราะฉะนั้นโปรแกรมเก่าของเรา ก็คือชื่อ J3 ครับผม เมื่อกด up แล้วจะต้อง int S1 ใช่ไหมครับผมก็ เมื่อกด up แล้วจะต้อง int S1 ใช่ไหมครับผมก็ แก้ไขแค่ชื่อครับผม ก็เป็น J up ครับตรงนี้ นี่ก็เรียบร้อยครับ ส่วน J down กดสวิตช์3แล้วมาที่ J3A จากนั้นเมื่อปล่อยสวิตช์3ก็จะไปที่ J down นะครับผม แล้วก็ copy มาครับผม copy มาแล้วเอาไปแทนที่ J3A ครับ เป็นชื่อ J down ครับผม ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปลอง compile แล้วก็ ทดสอบโปรแกรมครับ ถ้าใครที่ยังไม่ไปดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ได้ทำกันมาก็จะไม่เข้าใจนะครับ J up นี่คือเราได้ทำไปแล้วนะครับผมก็คือ int s1 แล้วก็ทำการเช็ค s1 s10 จากนั้นก็ทำการบันทึกครับผม บันทึกทุกครั้งที่กด ส่วน J down ก็เหมือนกันครับ J down เมื่อกดเข้ามา ส่วน J down ก็เหมือนกันครับ J down เมื่อกดเข้ามา ก็จะ dex S1 จากนั้นก็ทำการเช็ค S1 S10 แล้วก็ บันทึกเหมือนกันครับ บันทึกลงไปจากนั้นก็ออกไปครับผม โปรแกรมนี้ก็ได้ทำการบันทึกแยกเลยครับผม บันทึกแยกระหว่าง up up นี่ก็บันทึกแยกไปเลย ส่วน down ก็บันทึกแยกไปเลย ไม่มีอะไรมากครับ ได้สอนไปหมดแล้ว ประยุกต์ใช้กันนะครับผม ครับ หลังจากได้ compiler มาก็ผ่านเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะลอง กดสวิตช์ up ดูนะครับ up ปกติครับผม จากนั้นผมก็จะกด down ดูนะครับ down นี่ใช้ dip switch กดนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อย จากนั้นผมจะกดปุ่มเคลียร์นะครับผม เคลียร์ กดสวิตช์ S1 ครับ นี่นะครับ รอ1วิครับ จากนั้นก็จะเคลียร์00ครับผม จากนั้นเราก็กด ครับ จากนั้นเราก็จะเคลียร์ครับ โอเคครับผม ผ่านครับ กดได้15นะครับ เดี๋ยวเราจะลองถอดปลั๊ก แล้วเราก็จะเสียบใหม่ครับผม โอเคครับตั้งค่าได้ปกติครับ